ถ้าไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ให้เราหลับตาอย่างนี้ครับแล้วเราลองเอามือจิ้มจมูกจิ้มถูกไหมเอามือจิ้มหูจิ้มถูกนะฮะเรามีความรับรู้ว่าข้อต่อของเรากำลังยืดหดมุมองศาของนิ้วเราอยู่ที่ตรงไหนนี่แหละครับที่เรียกว่า sense of movement วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงผัสสะอีก 2 อันที่สำคัญเราเรียกว่าผัสสะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและผัสสะของการทรงตัว ทั้ง2อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กๆก็จะค่อยๆพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เป็นเด็กแรกเกิดนะครับหลานหรือมีลูกเนี่ยนะแล้วก็เห็นเด็กกำลังมองมือตัวเองแล้วก็กำกำแบแบกำกำแบแบอยู่ทั้งนั้นทั้งวันดูสนุกมากเลยนะนี่ก็คือเขาเริ่มเรียนรู้ว่าเขามี sense of movement ที่ต่อเนื่องกับผัสสะของ sense of movement หรือการเคลื่อนไหว ก็คือผัสสะของการทรงตัวครับให้จินตนาการถึงพัฒนาการเด็กเด็กหลังจากที่กำมือแบมือได้เสร็จแล้วเขาจะเริ่มพลิกตัวคว่ำถูกไหมครับซึ่งตรงนี้ใช้เวลาประมาณสัก 1 ปี จนอายุขวบใกล้ขวบปีแรกเนี่ยเด็กจะเริ่มเกาะครับล้มบ้างลุกบ้างในที่สุดเมื่อถึงวันหนึ่งที่เขาก้าวเดินได้ด้วยตัวของเขาเอง นั่นจะเป็น moment ที่พ่อแม่แล้วก็คุณตาคุณยายปู่ย่าตายายจะรู้สึกตื่นเต้นมากโอ้ลูกของฉันเดินได้แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะในตอนนั้นเองที่ผัสสะที่เรียกว่า sense of balance ของเด็กคนหนึ่งเนี่ยได้พัฒนาอย่างเต็มที่แล้วนั่นเอง